ได้มีสรงใจได้เองว่าปอะตูอีกคอเน๊ะบ่มีบ่วมีแค่แล้วอยู่บ้านคนเนี่ยวะเออยังร้อยังมีอันคำหยอดคำหวานอย่างปู่เจ้สำนักยังไหนมักมีอยู่หนวดแต่มันเข็จเยี่ยมเลยเขาเอามาดีรัสสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุกุลสุคนอาบวาสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองมาบุญบ้านป้ายแล้วอ่ามื่อนี้มาบุญก็ได้ผ่านมาบ้านพ้นสว่างเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่ามาบุญกะอ่าได้มีโอกาสเนาะเขาสิเขามาอ่ะถามไทย ผู้ทู๋เนาะที่ว่าเราได้เมียอ่าเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่กาเรื่องราวรายละเอียดแล้วว่าบุญไปยังไงนะฮู้ปัญหาเนาะที่มาที่ไปของเราอ่าที่ว่าเรามาหมักหักกันนี่อ่าอยู่ใส่เนาะแต่กาคุยล่มกันได้จังไงเนาะอ่าผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะพี่น้องก็มาบุญไปสิเข้าไปหาเราเลยเนาะก็บสิทามไทยชีวิตเราเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไงมาจังไงจีนพ่อกันโอเคพี่น้อง โอเคพี okay, HD, society, right? ่น้องว่าบนไมาฮอตของฮอตบนบนเป็นทุบด um> ิบลอยเนาะเราจเข้าไปถามไทยพ่อตูนได้เนาะสวัสดีปรอตูสวัสดีโดยโด้ผักกันเถอยู่เนาะนดอยู่นี่แหละโอ้โดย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 มอ้เฮ้มังอยู่นล้ยม้อยั่งอยู่นีลยลยโอ้ัย่นี่เลยตฮ้โอู้นี่โอ้ดย่ยโดยโอยเ้่อูนีลย้องเย โเมียวัยยุชาวปลายปีเมียจักปีนะชาวปลายชาวปลายโดยประตูก้าวสิบชองก้าสิบช่องป้าลูกไม่ให้ใดๆเพิเดียวนี่ลูกเมียอายุจักปีแล้วนะสปีอ๋อโดยโดยโดยเจ้าเจ้าไคยเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่มีพื่อน่อ๋อโดยโดยไปพ่อไปพบกันยังไยนี่ยังไรอ่าหักกันชวนอ้อยชวนอ้อย ไปเผาชวดอ้อยแฮปพี่น้องโอ้ยไปเผาชนดอ้อยโดยแล้ว้วันนี้ไปพ่อกันมีชวดอ้อยบ๊วยแม่มีมีพี่น้องพวกนี้ไปขายแห่ให้พ่ออยู่ชนดอ้อยอยู่เกงเห็ดเราเลยทำแบบประตูจะจะได้แบบเมียยังได้เลยเช่นพอยมีร้านคอยพื้นนึ่งมาเช่นโดยเออพึ่งแบกเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์ไหนพี่นี่โทรัทห้าโทรห้าโรั ở này, phải cân cần gì thằng bèn nị thằng ông phải đi rồi khỏi có ông mai chưa nói là cần à. mà cần lơi ông cần lơi mưa nát lơi rồi không nằm lời rồi bây giờ chưa nói chim con rồi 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 mình đấy nó rồi rồi phải nhảy này cần ô โอ้ดดก็คือเจ้านี่ครัมาหักเราม่นานเลยบ่เออไม่นนเลยเลยไปเลยเลยดูดูดูตึมากอะไม่เท่ากันน้ำมากยงไ้เฮ็ดที่ขอมูตัวนึงก็เอาเงินเอามูให้ไมาเท่าให้หดเองหีบมาแตงยเออเมื่อนี้เมื่อนี้ไม่ได้แต่งบ่บ่โอ้ก็ไปดูไปบอกใหาแต่งยูไปนีด้ย แล้วก็เม oh, hey, oh. de de okay? oh. mm, ื่อนี่พากันทานอยู่หากินยังเฉียวประตูเลยคือพวกผักปลูกเมียปลูกช่วยให้หาคอเข่าคอยนำกินเลยนะโอ้ยให้ดูไฮรันมาช่วยกันได้กินคือในนี่เลยเนาะโดยโดยคืออ่ะเ่าเนาะมาจากในเฉียดเนาะโอ้ยยอมเลยพอยอมเลยพอยอมเจ็บนี่มึนหนัวคนละเอียดเนี่ยโดยโดยเจ็บจะได้เ่าเอาเก่าชีบปลายเลยเนาะมูอคู่ชำหันไปเดียวก็ตายเมื่อไรให้ได้ใจโดยจ้าใช่ใช่ ว่าลูกเจ็บ่องเป็นนี้อชุบาอเอ้ยที่มีชาวเวนามบัญยังใช่คุณพ่อแม่บุญคุณลูกหลานโดยโดยโดยวันนี้ได้ยังจากกินข้าวกินน้ำาบมียังยังบ่มียังยังโบยังโอ้ยเนาะได้เงินเช่ไเงินชาชาวพันน่ะไปชื่อไปชื่อเครื่องกินก็ไม่รู้ว่ไปชื่อใช้เงินอะไรไหไปชื่อไปโดยโดยโดอยู่มัอนกันจกปีแล้วนะพะุกชีปีหปีเลยชีปีห้าปีโอ้ โดยประตูซื้อยังนะเขาเรมถามเลยซื้อประตูนะสุนทรสุนทรโดยประตูสุนทรโดยโอ้โดยโดยประตูนี้ถ่าแต่เข็บเนาะเอายังหนุ่มเอายังหนุ่มอันนี้อันนี้เราเผื่อเออเราถ่าแตะเขวเนาะประตูนะโอ้โดยโดยโดยเนาะมักหักกันไอแบบความมักความัหักกันเนาะในมาอยู่กัน นี่เห็ดมันเนี่ยหางมบาแงบาฟูกเนี่ยมันาบาบวกไดาดมาคอยเด้ได้ช่อกทตินเลยฮะ่ใางบางบวกางบทัว้างบวกคางทั่วบ่น่ะได้เห็ดอ่ะ่ตู้ก็เห็ดอ่ะแม่ล่ะคอยเห็ดไปเช่นเลอ๋อไปยิมมาเห็ดหทเจาเห็ดดยโดยอยู่อยู่นี่อยู่มักันจะคนตอนนี้เท่านี้นสามคนพ่อลูกแม่ลูกพ่อมเนาะดินม่เทาดินไม่เทาว่าอยู่นี่นะ โอเย่าวยจะขายดินนี่ออมีเงินนยมีเงินหลเป็นเยอะเน่าะจงเป็นพูดขงองลูกอ่านอืมจ้าจ้น้องลายด้อยกใเยอะนออ้น้องมีจะคนทางเจ้านะโอ้ยลอะไรบนบุิเป็นชิปออยู่เมืองไทยก็มีอยู่ปากเชอยู่ ใช่ยังที่หาคนอยู่น้วกันเดนนี่โลยเลยเจ้าคนที่ไรอาจารย์นะผู้ชี้ชิ้ลูกหล่าบ่ลูกหล่าวยังไม่ยุ่งหรอกว่าบปหนึ่งอ๋อแล้วเอาผัวโลยเลยประตูกะเคยมีครอบครัวมาก่อนอยู่บ่ตายตายเพืนึงอ๋อแต่มีมีลูกเมียอยู่ใงบกเลยมีลูกมีลูกจะคนเหมือนลูกสี่คนลูกสี่คนเนย่ายไหมแล้วปะโอ้ยเป็นบ่าวเป็นเช้าและมีลูกมีผัวมาแล้วอ๋อเป็นครอบเป็นครัวมาแล้วแมน อ๋อโดยโดยโดไปชามาได้เขากมาอยู Yo, ่เา่็มาเช่นนัคายสอง่ดโดยยเอาี้ยางนี้ก็ได้สี่หาปีแล้วเนาะจะได้ลูกอ๋อโดยเก่งนะประตูนี่กะเยะจเป็นแล้เคนเก่งมันเฮยสุเบ้าบอนี่งยดพเจงเลยเนาะอประตูนี่สุดยอดเลย

อาหักกันอยู่สวนอ้อยแม่นโรงงานน้ำตาลเีด้ยโดยโดยไปอยู่น้ำมือนั่นเลยไปน้ำมือนั่นเลยมาเอาตอนเช้าหรือตอนแรกกะเมื่อเอาเมื่อเมื่อมนั่นรถโอ้โดยใช้รถเมื่อเลยโดยมีรถคันนึงเปิให้ยในอยู่งานน้ำตาลพี่น้องไงรู้จักบ่แม่นมาซ่อนเราเลยซ่อนอยู่จักรแมงนี่แหละเอาเท่าไปสิพี่แหละอ๋อ บมดปั๊มน้ำมันนั่นแหละเลยหิวมาเลยหิวมาเลยไม่ได้มีสนองใจเองว่าประตูหขอแน่มูมี่หรอมีบ่มีแล้วอยู่บ้านพุญเลยเออยังไงยังมีอันคำหยอดคำหวานอย่างปูสาวสำน้องยังไม่มักมียู้หนวดแต่มันเข็จเยี่ยมเลยเขาเอานึ่เบินนั่นแหละได้ใส่อยู่ป่ะจ๊ะ ใช่ยูใช่ยูอ่อก่อนก่อนใ่าอันพาพมันไปอยูนั่นมันใช่อยู่บ่าวใช่โอ้ลูกยีไ้เท่นนั่ะหาแอบใน้อยพอจิบันน้อยหมดเลยมีป่ทีิมีโอ้ดอยเลยน้อยแอบกลระบุนเช่นนนเออชอบไอพ่อพอจิบแต่ง เป็นหัวว่านเลยเป็นนวดเลยเป็นนวดเลยโอ้วบาว่าวันเดียวไปสาวติดปั๊บเลยโดยบัวว่าปั๊บแบบมันค่อยชุ่มขึ้นได้เขาก็คิดมักอยู่แล้วโอ้คุณวันนี้ยังมีอยู่ม่้มีมีมีโอ้เลยเลยท่าจะท่าจะปากวันนี้แม่นท่าจะปากเลยเบาเบาเลยเบาเฉยๆไปหลงไปเอ็นกันได้เลยเลยเลย มีเสน่ห์เนาะพาเสียปากเลยว่ามักเลยว่าจะขึ้นมักเลยว่าตอนที่วันเราลงมามักแล้วของหนุ่มยังหนุ่มเลยเนาะโอ้เลยเลยเห็นปุ๊บหักปากเลยน้นโอ้เลยเลยเลยจ้าจ้าเท่าแล้วพอจะเบนหงตาก็เบนหงในในยังตาเนี่ยพวกเราเห็นหงเนาะแมนแต่ว่าแยวยังดีโดย ไข่ป้วยมันไข่อ๋อย่างเบียร์ใด้นี่ตัดไหม่จะช่อว์ทิศเห็ดข้างเลตัดไม้เห็ดข้างเห็ดข้างนะข้างข้างหมากบวบข้างบวบข้างมาอึทั่วปลูกหรืบ่้วยนี่โอ้ในมันกำลังจีเออลงเนาะยังพันปลูกปลูกแล้วหมากปลูกแล้วหมากพักปลูกแล้วฮะโดยไปคอเพื่อนพี่น้องอยู่ฮะอืมจ้าจ้าจ้าผมมีเงินชื้อเด้หาคอเอาโดย แต่ละมื bon, ่อนี่ก oh, oh, no. oh. ็ไม่ได้ไปใช้น้องประตูน้อตอนนี้บ่บม่ย่ำได้ก็บม่ได้ไปใช้ยู่ในเลยคนนี่แหละสักปีแล้วบ่ได้ไปเอ็นเฮ็ดอ้อยเฮ็ดยังโอ้ได้คลิปกว่าปีในชาวเนาะแต่เฮง้วเขามาจะชวนอ้อยอ๋อจะได้ไรนะฮกพอเราไปมันเ่าเลยเลยเฮ็ดบัววัยเนาะบัววัยเลยบ่บ่บเฮ็ดยังเนาะได้ไปจอบได้เลาะอะไรเนาะจมุกมัรหนาชวนอ้อยจะจะงัวจะแบ่เขาดูยดูยดูอืมจ้าจ้า ไอมือนีไ้ไปใ่นอะอยู่ในเพื่อนในซ่านเนาะเพราะว่าเถาโอแหงอะเนาะแมนอือจ้าใ่ใาถาไปอะไรกับใบเจ็บกันออดแดแอดกคืนเนมียจะบีบนวดนี่เอออะไรเจ็บเหยได้กินเห็ดกินยาอยู่เปล่ะได้กินยาอยู่บป่กินยาเหมือนมันนหนเบาเลยเงินใหม่กับพี่ยาเปวนแขนกับเบดโอเบดได้ที่ยาค่มเบดแล้วใช่แล้วอยางนี้ยาอย่างยาเพลเพนอะไรให้ ทงอมยาไอแน่ยาดีไอเนาะอืมยาแกปวดยาดีไข้เอ n ะก็ไเราลีมามืนก็ให้เงินิงสิแน่โนยเินคัวนี่อ๋อเอนคัวุ่่นเนาะเนคัวน่ะแม่นอืมโดยยอนคูมาลินมาแอนแล้วก็นั่งอยู่นี่โดยเพลีมาอีขอนําเพิ่นมุงอันนี้นี่ หลังคาหนิบ่แมนอ๋อโดยโดยโดยก็คืออันนี้เป็นดังไอ้สังกะสีไฟใหม่บ่นี่นะแมนเพราะคือดำดำเนาะเออไฟใหม่ของของไฟใหม่เหืนเหืนเขาหรือคอน้าเปิ้ลอ๋อประตูไปขอเอามามุงแมนอืมใช่ใช่บักแด็ดหนิโดยโดยโดยก็คือเมื่อนี้ก็อ่าแวคคำว่าถามไทยมาเด่นน้ำประตูชืออะไรเนาะคืออ่าก่ได้มีอย่างรองเขาก็นเอามาถามว่าประตู คือได้ม <c ười> <c ười> ียเล็กน้อยแท้ว่ามีของดียังว่าคือประตูว่าวเนาะใจมากเนาะแม่นคือเฝืนสั่งมาเลยเนาะแน่นตัดแต่งมาเลยปัดแต่งมาแล้วเออโดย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 กะมาเนี่ยจากไหนครับขอตัวกลับเนาะประตูเนาะโดยโดยโดยยังไงกันอ่าต้องเสียเอาเงินไว้ให้ประตูไปชื่ออยู่ชื่อกินเนี่ยเล็กน้อยเด้อชื่อยาเนี่ยแน่พอ

เออให้ยูดีมีแหงเรื่องด้เด้อจ้าเจ้าอ่ะจังไรลูกขอตัวกลับปแล้วพอเนาะโดยโดยโดพอยูดีมีแหงกันเนาะโดยโดยให้อย่ายูมันก่อนเงียาวนานเนาะมันมาจบพอแน่โดยโดยก็ที่เวมาถามไทยเนาะพอเนาะโดยจ้าเจ้าอ่อลูกกับิก๊อตแบบเนาะแบบเนาะโดยโดยจ้าเจ้าโดยสบายดีพอโดยเจ้าเจ้าสบายดีอืมก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอาบาบุญก็ได้เข้ามาถามไทยพอตู้เพื่อนเนาะก็คือคือระบาเนาะเนาะอ่า เาากิดจากข้ามักข้อพักกันเนาะคือเ่ากับเ่าแต่แขีวคือเราวนะว่าเนาะกับว่าเฮฮาหัวมวนกันเนน้องน้องเนาะตามภาษาอ่าผู้เฒ่าเลยเนาะและมีเิ็กน้อยจังไดก็พิดถึกอะไรก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะอเนะอน,อานาะอ่อะคอออา,อนะอาคือแล้วตอนนี้เราก็บ่ได้ค่อยไปใส่เนาะเพราะว่าเ่าเลยเนาะร่างกายกัอ่าเ่าโอลงทุกมื่อเนาะอ่าจังไดบ๊อบุญก็ขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนบะิร์ตสุขุสุขชนเนาะอ,อันที่เขนะามาให้กำลังใจบ๊อ,อบุญมาโดยตลอด ถ้าหากว่าบาบุญที่พิพาทประกาศอะไรก็ต้องขอโทษขอไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้บาบุญฝากพ่อแม่พี่น้องซอยไ้ซอยแซ่ซอยติดตามให้บาบุญคือเก่าแล้วก็หายกำลังใจบาบุญคือเก่าเนาะบาบุญจะต้องลาพ่อแม่พี่น้องเพียงนทานเนาะมื่อไ้ร่ไม่พ่อไม่เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบาบุญเองกับอากาศสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี